สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอเป็นตู้ลำโพง passive 15 นิ้ว 2 ทางยี่ห้อ NPE รุ่น RF 115 EG นะครับ ตู้ลำโพงรุ่นนี้เป็นสูตรที่ก๊อปมาจาก JBL รุ่น SR Series นะครับ เป็นตู้ 2 ทางนะครับ ดูที่ดอกลำโพงด้านล่างก็จะมี bass reflex ให้มาด้วยนะครับ เพิ่มความกระชับของเบสให้ ออกทุกเกือบทุกย่านความถี่เลยนะครับ ทั้งเบสทั้งกลางทั้ง high นี่ก็จะเป็นเสียง แหลมที่ให้เสียงแบบแหลมแบบชัดเจนนะฮะพุ่งไกลนะครับ เพราะว่ามีขนาดที่ดอกที่ใหญ่นะครับ เปิดแบบ full range นี่ก็ให้เสียงออกมาดีมากครับ ได้ทั้งเบสได้ทั้งกลาง ได้ทั้งเสียงแหลมที่ ชัดเจนคมชัดนะครับ เหมาะกับ ร้านอาหารแบบ mix power หรือ power ตัวเดียวนะครับ กับตู้คู่เดียวก็ เอาอยู่นะครับ ตู้ลำโพง NPE RF 115 ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาทดสอบหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ NPE RF 115 นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test เสียงนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ทีนี้เรามาลอง test กันนะครับ
D J Y S.
เป็นไงบ้างครับ ชัดเจน เบสเป็นลูกๆเลยนะครับ ทดสอบกับ Power Amp ของยี่ห้อ Crown รุ่น Macrotech 1200 นะครับ กับ Mixer Kevlar แบบง่ายๆนะครับ ชุดนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อได้นะครับ Mixer Power Crown แล้วก็ตู้ NPE นะครับ 15 นิ้วสูตร JBL นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงแนะนำกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ